Best Practice การส่งเสริมพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ตำบลหนองซอน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม หลักการและเหตุผล นโยบายการพัฒนาประเทศไทยสู่ยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี รวมถึงนโยบาย Smart Kids ตักกศิลา สี่จุดศูนย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองซอน จึงดำเนินการประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนารูปแบบในการประเมินและส่งเสริมพัฒนาการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งเสริมให้เด็กมีการพัฒนาการที่สมวัย เป็นอนาคตที่ดีของชุมชนและประเทศชาติต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสถานการณ์การเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี โดยใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมการพัฒนาการเด็ก ดี เอส พี เอ็ม สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการประเมินพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย มีเป้าหมายพื้นที่ดำเนินการตำบลหนองซอน จำนวน สิบหก หมู่บ้าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สาม แห่ง เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี จำนวน ห้าร้อยสี่สิบแปด คน หญิงตั้งครรภ์จำนวน สิบ คน หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่แต่งงานและพร้อมตั้งครรภ์จำนวน สิบแปด คน โดยมีกระบวนการพัฒนา หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหา สอง วางแผนกิจกรรมแก้ไขปัญหา มีการประชุมระดมความคิด และประชุมเชิงปฏิบัติการ สาม ดำเนินการโดยมีการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย โดยการอบรมให้ความรู้ ส่งเสริมให้เกิดเจตนคติที่ดีและความตระหนักในการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมการพัฒนาการเด็กปฐมวัย ดี เอส พี เอ็ม สี่ ประเมินผลการดำเนินงาน โดยการถอดบทเรียนและคืนข้อมูลให้แก่ชุมชนและภาคีเครือข่าย ผลการศึกษาพบว่า เด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปีมีการพัฒนาการสมวัย เด็กอายุ เก้า สิบแปด สามสิบ สี่สิบสอง หกสิบ เดือน ได้รับการคัดกรองพัฒนาการอย่างครอบคลุม และเด็กที่พัฒนาการสงสัยล่าช้าได้รับการติดตามตรวจพัฒนาการประเมินซ้ำใน สามสิบ วัน ผ่านทุกตัวชี้วัด เราได้กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยการทำ เอ็ม โอ ยู มาตรการทางสังคมที่นำมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นกำหนดให้เป็นตำบลไอโอดีน การส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย สร้างความรู้ความเข้าใจ ทิศทางและวางแผนการดำเนินงาน พัฒนาระบบการเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กแบบบูรณาการ สร้างกระแสและสื่อสารประชาสัมพันธ์ในตำบล พัฒนาระบบบริการคลินิกสุขภาพเด็กดีคุณภาพ พัฒนาศูนย์เด็กเล็กให้สามารถจัดบริการตรวจและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก พัฒนาระบบฐานข้อมูลและการบริหารจัดการข้อมูลที่สามารถเชื่อมโยงและแก้ไขปัญหาพัฒนาการเด็กปฐมวัย ทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อประสานความร่วมมือและสร้างแนวร่วมในการสร้างกระแสเรื่องพัฒนาการเด็กในชุมชน ดำเนินการโดยการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย โดยการพัฒนาผู้ดูแลเด็ก โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ สาธิต ฝึกทักษะการประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็ก โดยใช้คู่มือเฝ้าระวังและส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย แก่ผู้ปกครองเด็ก ครู ผู้ดูแลเด็ก อสม เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในการพัฒนาศักยภาพทีมผู้ดูแลเด็กและครอบครัว ระดับตำบลและหมู่บ้าน จัดกระบวนการเรียนรู้แก่ทีมพัฒนาการเด็กและครอบครัวระดับตำบลให้ความรู้และทักษะในเรื่องโภชนาการ กิจกรรมทางกายและนอน การส่งเสริมพัฒนาการเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี อ่านเล่านิทาน การสร้างความอบอุ่น สุขภาพช่องปากและฟัน สุขาภิบาลอาหารและน้ำ การป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน และการพิการแต่กำเนิด จัดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับหมู่บ้านทั้ง สิบหก หมู่บ้าน โดยบูรณาการกับโครงการพระราชดำริ โครงการของกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นตำบลหนองซอน สื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจความรอบรู้ทางสุขภาพ และความร่วมมือของชุมชน โดยการให้ความรู้ทางหอกระจายข่าว จัดทำมุมเรียนรู้ มุมหนังสือสำหรับครอบครัวเพื่อส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็ก ในรพสตและลานเล่นในชุมชน ให้ความรู้ทางหอกระจายข่าว โดยอสมและผู้นำชุมชน มีการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจความรอบรู้ทางสุขภาพ และความร่วมมือจากชุมชน จัดทำมุมเรียนรู้ มุมหนังสือสำหรับครอบครัวเพื่อส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็กในชุมชน มีการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็กเบื้องต้นทุกหนึ่งเดือน ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง และเปรียบเทียบภาวะโภชนาการของเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี และตรวจฟันเด็กโดยอสมทุก สาม เดือน อสมให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี และอสม พ่อแม่ผู้ปกครอง มีหน้าที่ค้นหาและคัดกรองเด็กในชุมชน โดยมีการใช้คู่มือ ดี เอส พี เอ็ม ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กช่วยส่งเสริมและกระตุ้นการพัฒนาการ ชุมชน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการสนับสนุนด้านทรัพยากรด้านบุคคล มีกองทุนเกลือทุกหมู่บ้าน มีการบริโภคเกลือไอโอดีนทุกหลังคาเรือน จ่ายยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก แก่หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่ต้องการมีบุตร หญิงตั้งครรภ์ทุกราย ยาน้ำเสริมธาตุเหล็กในเด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ปีทุกราย ติดตามเยี่ยมบ้านในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ มารดาหลังคลอด เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ติดตามพัฒนาการเด็กโดยอสม การสร้างกลุ่มไลน์ ศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กมีการจัดเมนูอาหารกลางวัน เมนูไข่หนึ่งฟองต่อหนึ่งคนต่อวัน จัดให้มีลานเล่นในชุมชน โดยได้รับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นตำบลหนองซอน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปด หมู่บ้าน โดย เจ็ด หมู่บ้านได้รับงบประมาณหมู่บ้านละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท และอีกหนึ่งหมู่บ้านได้รับงบประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสองพัน บาท ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างป่าชาวบ้าน โรงเรียนผู้สูงอายุ ปรับปรุงมุมส่งเสริมพัฒนาการเด็กในรพสต.
สร้างเครือข่ายในชุมชนในการดูแลและส่งเสริมสุขภาพพัฒนาการเด็ก มีไลน์กลุ่มในการติดต่อประสานงาน แจ้งข้อมูลข่าวสารในการดูแลส่งเสริมและการกระตุ้นการพัฒนาการเด็ก ผลการดำเนินงานพบว่าเด็กได้รับการตรวจคัดกรอง การติดตามมีการพัฒนาการที่สมวัยเพิ่มขึ้น และพบว่าผู้ปกครองเด็ก ครูผู้ดูแลเด็ก บุคลากรสาธารณสุข อสม มีความรู้และทักษะในการประเมินพัฒนาการเพิ่มขึ้น ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแล ส่งเสริม เฝ้าระวัง และติดตามเด็กที่มีพัฒนาการสงสัยล่าช้า ซึ่งมีการหาปัญหา วางแผนการแก้ไขปัญหา ดำเนินการแก้ไขปัญหา และประเมินผล ประโยชน์และการนำไปใช้ หนึ่ง การวิเคราะห์สถานการณ์พัฒนาการเด็กในพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อทราบข้อมูลและหาทางแก้ไข สอง การทำบันทึกข้อตกลง ทำให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน สาม การจัดอบรมให้ความรู้แก่ภาคีเครือข่ายและผู้ปกครอง ทำให้สามารถมีเครือข่ายในชุมชน ในการติดตามและส่งเสริมพัฒนาการเด็กได้ดี สี่ การติดตามเด็กที่สงสัยล่าช้า สามารถทำได้โดยใช้กลุ่มไลน์ในกรณีผู้ปกครองของเด็กไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ห้า การคืนข้อมูลให้ชุมชน ทำให้ชุมชนทราบข้อมูลของตน และเกิดความตระหนักและให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน สวัสดีค่ะ